ตำหนิในเนื้อเพชรประเภทไหนที่คุณซื้อแล้วจะปลอดภัยที่สุดเวลาซื้อเพชรนั้นโดยเฉพาะเพชรที่มีใบ cer ถ้าเพชรไม่ถึงหนึ่งกะรัตในใบ cer จะไม่บอกตำแหน่งของตำหนิว่าอยู่ตรงไหนแต่จะมีโน้ตแนบท้ายไว้ว่ามีตำหนิประเภทใดเกิดขึ้นในเพชรเม็ดนั้นบ้างความสะอาดที่คนซื้อนิยมมากที่สุดเขาเรียกว่า วี เอส วี วี เอส แต่จะขึ้นชื่อว่าสะอาดยังไงมันก็มีตำหนิจะเล็กจะน้อยจะมีขนาดอย่างไรบ้างดูเองก็คงดูไม่ออกงั้นมาจำประเภทตำหนิเหล่านี้ดีๆถ้ามันมีระบุไว้ในเล่มใบ cer นั่นหมายความว่ามันเป็นตำหนิที่ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยมากๆครับยอดนิยมอันดับหนึ่ง pinpoint ครับเป็นจุดรูเข็มเล็กๆโหหายากสุดๆเลยตำหนิประเภทนี้ต่อให้มันอยู่ข้างหน้าถ้าคุณดูเพชรไม่เป็นหาให้ตายไงก็หาไม่เจอต่อไปคือ needle เป็นเส้นขนแมวบางๆเลยครับขีดเล็กๆแต่มันก็จะมีทั้งขีดสั้นขีดยาวสามตำหนิที่ชื่อว่า cloud ครับโหอันนี้โคตรปราบเซียนเลยมันจะเป็นหมอกครับมันมีทั้งหมอกหนาๆหมอกบางๆดวงใหญ่ดวงเล็กแต่ถ้ามันอยู่ในตำหนิ วี เอส วี วี เอส มันจะเป็นจุดไม่ใหญ่มากครับแล้วบางทีก็หาแทบไม่เจอเลยเหมือนกันครับต่อไปคือคริสตัลจะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่แต่ถ้าอยู่ในเพชรระดับ วี วี เอส ถึง วี เอส นั้นมันจะเล็กนิดเดียวไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับแต่ถ้าคุณอยากได้เพชรที่มันไร้มลทินไร้ตำหนิเลยคุณต้องซื้อเพชรระดับ เอฟ แอล หรือ ไอ เอฟ แต่จะบอกว่าราคามันแพงขึ้นมากจริงๆถ้าคุณรักเพชรสะอาดระดับ วี วี เอส ถึง วี เอส นี่คุณซื้อได้เลยครับปลอดภัยแต่จะสบายใจมากขึ้นถ้าคุณรู้ว่าเพชรที่คุณซื้อนั้นมันมีตำหนิชนิดใดบ้างที่ซื้อแล้วรู้สึกว่าโอเคตำหนิแบบนี้ฉันซื้อได้และปลอดภัย